สำหรับวันนี้ครับตังเป็นเรื่องราวการแก้แค้นของผู้หญิงคนหนึ่งก็แล้วกัน แล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆ
อืม
เธอแก้แค้นเพราะว่ามีใครบางคนมาทำกับแฟนที่เธอรักกับสามีที่เธอรักแค่นั้นแหละ เธอรวบรวมความแค้นนั้นอัดทีเดียวปั้ง
อืม
เก็บความแค้นไว้
รอย
แล้วรอวันชำระทีเดียวครับ
รอแซดทีเดียวอืม
Mariya Super Girlfriend แฟนสาวสุดปัง ขึ้นรถถังแล้วสั่งลุยครับผม ตอนนั้นมันอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1939 ในตอนนั้นนะครับ
อาครับ
เธอมีทรัพย์สินเท่าไหร่ เธอเอาไปขายหมดเลยเธอได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่ง
อืม
สามีของฉันเนี่ยถูกสังหารระหว่างต่อสู้เพื่อปกป้องมาตุภูมิ และนี่คือเหตุผลที่ฉันได้ฝากเงินฉันทั้งหมดในชีวิต 50,000 รูเบิลไว้กับธนาคารแห่งชาติ ขอเถอะทางการนำเงินนี้ไปสร้างรถถังให้ฉัน และได้โปรดส่งฉันไปแนวหน้าในฐานะพลขับของมัน
ไม่ได้พูดเล่นนะผมขนลุกจริงนะ
ใช่ครับ เพื่อนๆครับนี่เป็นเพียงแค่ไฮไลท์นะครับ หากใครอยากดูคลิปเต็มนะครับ ไปดูเรื่องราวการแก้แค้นของหญิงสาวมาริยานะครับว่าเธอกับรถถังจะเกี่ยวอะไรกัน สามารถกดเข้าไปดูได้แล้วครับ ตอนนี้ที่ช่อง YouTube Netflix Thailand ครับ หรือเดี๋ยวตังนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ปักหมุดไว้บนคอมเมนต์เลยนะครับ หรือง่ายๆ กดตรงนี้เลยครับ กดเข้าไปเลย